ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็แจ้งรายชื่อลูกค้านะครับ มีทั้งหมด 9 ท่านนะครับ พร้อมใช้งานมี 9 ท่านนะครับ แล้วก็มีพร้อมยิงนะครับ พร้อมยิงมีทั้งหมด พร้อมยิงมีทั้งหมด 9 ท่านนะครับ แล้วก็เป็นท้ายเปล่า 2 ท่านนะครับ รวมทั้งหมด 11 ท่านนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งรายชื่อลูกค้าให้นะครับ สำหรับเดือนนี้ก็เคลียร์คิวงานหมดนะครับ เดือนนี้เคลียร์คิวงานหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็คิวว่างนะครับ ตอนนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งทำนะครับ คิวงานว่างแล้วนะครับ รอคิวไม่นานครับ รอคิว 1 เดือนนะครับทีนี้ ก็คือคิวงานว่างแล้วครับ เคลียร์คิวหมดครับ ก็มีท่านที่1นะครับ มีสั่งมาทาง Facebook นะครับ จะเป็นพี่สราวุธนะครับ ตัวนี้ เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ ประดู่ ปืนศูนย์นะครับ ครับ ติดกระพี้หน่อย ตัวนี้ติดต่อลายธงชาติต่อท้าย แล้วก็ท่านที่2ทางเพจพี่ทินพัฒน์นะครับ ตัวนี้ พี่จ่ายมัดจำมาแล้ว 3,000 แล้วพี่ทินพัฒน์ เป็นมือสอดไม้พยุงทั้งลำนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ตัวนี้ก็ถามพี่เขาไปอยู่ว่าพี่จะเอาปีกเท่าไหร่ตัวนี้ ชัก75ปีก50เนาะ ก็มี งง ชัก75ปีก50เพราะว่าลูกค้าแจ้งมาแล้วใช่ ตัวนี้เป็นไม้พยุงทั้งลำนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีทางไลน์นะครับ ตัวนี้เป็น FC เลยค่าของคนนะครับพี่ ตัวนี้เป็นกำคอไม้มะค่าแต้นะครับปืนศูนย์ ไกลระฆังนะครับ ตัวนี้ ปีกทำสีนะครับ ตัวนี้ก็ ทักไปถามลูกค้าแล้วว่าเอาสีปีกสีอะไรนะครับ ตัวนี้ นะครับ ว่าเอาปีกสีอะไร แล้วก็ท่านที่4ก็จะเป็นพี่สุทัศน์นะครับ สั่งมาทาง Facebook นะครับ ตัวนี้เป็นปืนศูนย์กำคอไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้ชิงชันทั้งลำนะครับ เป็นชิงชันทั้งลำ นะครับ ไกลระฆัง นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ท่านที่5พี่กิตติพงศ์นะครับ พี่กิตติพงศ์ เป็นปืนศูนย์ มือสอดนะครับ เป็นทรงมือสอดปืนศูนย์ประดู่นะครับ ตัวนี้ ปีกสีม่วงนะครับ แต่ทักไปถามลูกค้านะครับ ลูกค้าเอาปีกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แจ้งผมด้วยนะครับเอาปีกยาวเท่าไหร่ ปีกทำสีม่วง แล้วก็มีพี่ท่านที่6พี่ณัฐวุฒิ นะครับ พี่ณัฐวุฒิ ตัวนี้เป็นมือสอดปืนศูนย์นะครับ ประดู่นะครับ ตัวนี้ไกระฆัง ชัก75นะครับ ตัวนี้ชัก75นะครับ ชัก75ปีก50ตัวนี้ถนัดพี่เขาถนัดซ้ายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทักมาทางเพจพี่สุนทราเทพนะครับ ตัวนี้ เป็นกำคอปืนศูนย์ นะครับกำคอปืนศูนย์รางอลูมิเนียมนะครับ ปีก roller 45นะครับท่านที่7ท่านที่8ก็เป็นพี่ทางไลน์พี่สุวิทย์พงศ์นะครับ ตัวนี้ เป็นปืนศูนย์กำคอประดู่นะครับ ชัก80ปีก45แล้วก็มีท้ายเปล่าก็ลูกค้าโทรมา ตัวนี้ท้ายเปล่า ที่เบอร์โทรที่ลงท้ายด้วย2341นะครับ ตัวนี้ เป็นมือสอดประดู่ราง K1 ขนาดราง K1 เนาะคือขนาด18นะครับ 1.8 คูณ 22นะครับ แล้วก็ทางไลน์พี่ตะวันตัวนี้ เป็นท้ายกำคอประดู่ขนาดร่อง22มิล นะครับ แล้วก็มีทาง Facebook ก็พี่สุนิสาสั่งมาตัวนี้เป็นมือสอดไม้พยุงปืนศูนย์นะครับรางชิงชันตัวนี้ ปีกกัดลายมังกร50เซน อ๋อ นะครับ เดือนนี้ก็เพิ่งจะมาเริ่มทำให้นะครับ เดี๋ยวดูวันที่ก่อน ที่25นะครับ ก็โอ้น่าจะใช้เวลาอยู่น่าจะประมาณ ปลายเดือน น่าจะประมาณสักวันที่20นะครับ จุดนี้นะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มลงมือทำเนาะ ชุดนี้ก็น่าจะประมาณปลายเดือน น่าจะประมาณวันที่20นะครับ น่าจะเสร็จ เนาะ สำหรับที่ลูกค้าที่สนใจก็ ตอนนี้คือรอคิวไม่นาน รอคิว1เดือน นะครับ รอคิวเดือนหนึ่งนะครับ ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือได้คิวเลย นะ เพราะว่าคิวผมตอนนี้ก็คือว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คิวว่างเคลียร์หมดแล้วครับตัวนี้ นะ ราคามีตั้งแต่ 2,700 บาทนะครับ ราคาไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ ปืนศูนย์เริ่มต้นที่ 4,400 บาทนะครับ เป็นกำคอ นะครับ แต่ถ้าเป็นยกยิงปืนศูนย์ก็จะถูกลงอีก ปืนศูนย์นะครับ เริ่มต้นที่ 4,200 บาทนะครับ ก็คือจะเป็นยกยิงนะครับ ยกยิงนี่ 4,200 กำคอ 4,400 ล่องนิ้ว 4,600 มือสอด 4,900 นะครับ ปืนศูนย์เนาะ ถ้าเป็นเล็งรางนะครับ ถ้าเป็นเล็งรางราคาจะอยู่ที่ ยกยิง 2,700 กำคอ 2,900 นะครับ หลังอาน 3,000 ล่องนิ้ว 3,200 นะครับ มือสอด 3,400 นะครับผม ตัวนี้ มือสอด 3,400 นะ มันราคาที่ผมแจ้งมานี่จะเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลย ออปชั่นเพิ่มเติมแล้วแต่ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็คือที่ผมแจ้งมานี่คือพร้อมใช้งานพร้อมยิงนะครับ ผมแถมให้ทุกอย่างครบเซ็ตนะครับ แต่ว่าลูกค้าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นไกระฆังก็ต้องบวกเพิ่ม800 บาทแบบนี้ครับ ถ้าจะเอาเป็นปีกกัดลายทำสีด้านหนึ่งนะครับ ก็เพิ่ม800 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากใส่ครอบปีกก็เพิ่มนะครับ เฉพาะตัวครอบสองข้างนะก็150ถ้าเป็นครบชุดด้านล่างด้วยก็300ตัวนี้ นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ไม้เป็นไม้พวก ไม้ มงคลไม้พยุงแบบนี้ลูกค้าก็ต้องเพิ่ม 2,000 หรือว่าลูกค้าอยากได้ไม้มะลิ ท้ายมะลิก็บวกเพิ่ม 2,000 ถ้าเป็นชิงชัน ไม้ท้ายชิงชันบวกเพิ่ม 1,000 นะครับ พวกกระพี้เขาควายแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มอีก 1,100 ครับ นะถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนไม้นะครับ พูดถึงถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนไม้ ถ้าเป็นรางนะครับ ถ้าเป็นรางชิงชันก็บวกเพิ่ม 800ครับ800 ถึง 1,000 นะครับรางชิงชันแล้วแต่โอกาสนะครับรางชิงชันนี้จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นรางพยุงจะอยู่ที่ 1,500 นะครับ รางพยุง จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ต่อ1ราง นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้ไม้แบบไหนลูกค้าก็สั่งผมมาได้เลยนะครับมีให้นะครับมี ผมก็ไปหาซื้อตามร้านไม้เก่านะไม้เก่าถ้าไม่มีตามไม้เก่าก็สั่งเอา นะสั่งเอาตามเพื่อนที่ทำหน้าไม้ยิงปลาด้วยกันหรือไม่ก็ทางเพจ นะครับสั่ง นะครับรายชื่อก็แจ้งให้แล้วเดี๋ยว นะครับวันนี้ก็เริ่มทำงานให้นะครับเตรียมเพราะว่าเพิ่งเช็คของเตรียมของนะครับ ขาดเหลืออะไรเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ในร้านก็ยังมีว่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เจ้ามือสอดเนี่ยครับนี่ ผมเปิดกล้องหน้านะครับจะไม่ค่อยถนัดนี่ มือสอดที่ผมชี้อยู่เนี่ยครับนี่ตัวนี้ เห็นนะตัวนี้ที่มีเซฟข้างเนี่ย ตัวนี้เป็นรางประดู่ปีก50นะครับรางฝังทองเหลืองนะครับตัวนี้งานจับขวานะครับ ถนัดขวาพูดถนัดขวานะครับ ตัวนี้มือสอดตัวนี้นะครับราคา 4,700 บาทนะครับตัวนี้เป็นรางฝังทองเหลือง นะครับรางฝังทองเหลืองไกนกนะครับนี่ นะปีกค้างคาว50เซนไกนก นะครับจับขวา จับถนัดขวาครับนี่ นับเซฟข้าง ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำแต่ว่าลูกค้ายกเลิกนะครับเนี่ยยังเหลือว่างอยู่นะครับ1กระบอกแล้วก็ ตัว1,700เหลือ2แล้วก็เนี่ย ไอคอมเนี่ยถึงสิ้นเดือนเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ย3,400ปีโรเลอร์นะครับไอคอม มือสอดทรงมือสอดเนี่ย3,400ก็ยังเหลือ4นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ก็ ทักมาหาผมได้เลยครับ นะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนครับแมว ขออนุญาตไล่แมวก่อนครับ โอ้ย เอาครับผม ขาตั้งกล้องมันหักครับอยู่ในนี้ นะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ สั่งมาได้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ สำหรับลูกค้าที่ได้รับสินค้าไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่ผ่านมาเนาะ นะครับให้ลูกค้าถ้าได้ที่ผมส่งไปให้ลูกค้าก่อนแกะกล่องให้ลูกค้าถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ถ่ายวิดีโอตั้งแต่ตอนที่จะแกะ นะครับให้ถ่ายวิดีโอตั้งแต่ตอนที่จะแกะนะครับเพราะว่า ผมจะได้เอาคลิปวิดีโอไว้ไปแจ้งให้ทางไปรษณีย์นะครับขนส่ง นะเวลาสินค้ามีปัญหาจะได้เคลมได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยเบอร์โทร ID Line นะครับอันเดียวกันเลย Facebook อิสระภาพนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ